เนาะขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะรวยรวยๆเนาะค่ะเนาะขอให้ได้เงินกลับมาเยอะๆขอให้ทำอะไรก็ปังๆเฮงๆรวยๆนะคะ ไปอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะแต่ก็แต่ก็ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะเนาะไม่ต้องซีเรียสแล้วทำแบบสนุกสนานไปเนาะค่ะเนาะ ได้เท่าไรเราก็เอาก่อนเนาะตอนนี้ เนาะเราถึงจะได้อยู่กินผลมันเนาะอันนี้ก็เหมือนกันแหละเพื่อนๆเนาะ เราก็ทำทำไปเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปว่าได้ไม่ได้แต่เราก็สวัสดีเนาะค่ะเนาะ บางบางท่านก็บอกว่าสวัสดีไม่ได้เนาะจ๊ะเนาะ มีหนึ่งดวงตาคือแมวขอบพระคุณมากนะคะป้าเจี๊ยบ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะก็ได้รู้จักกันแล้วได้ อ่าได้หลายค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะ ก็ผ่านแล้วแหละค่ะผ่าน stream แล้วมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะมายืนยันตัวตน มาพบปะเพื่อน <laughs> บ่ายสองนี่ก็พี่จำผิดมากเลยเนาะค่ะเนาะ พี่จำผิดไกลเลยเนาะไกลมากเลย น้องเมียวขอตัวแล้วเนาะตอนนี้น้องเมียวไม่ได้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะน้องเมียวขอตัวแล้ว ตอนนี้ขอตัวก่อนกับป้าเจี๊ยบเนาะป้าเจี๊ยบยังอยู่หรือเปล่าเนาะคุณดุษฎีมาแล้วนะคะคุณดุษฎีก็ก็ก็คนเหนือเหมือนกันนะ ที่จากจากที่ไลฟ์ประมาณสองทุ่มเนาะสองทุ่มก็เหมือนมันดึกเกินจากเพื่อนๆ <laughs> มันมันดึกเกินค่ะสองเนาะค่ะเนาะคนจะเห็นเราเยอะเราก็จะมีรายได้เยอะอันนี้พูดตรงๆเนาะค่ะเนาะพูดตรงๆไปตรงมาเลยเนาะ คนก็จะเห็นเราเยอะเลยอันนี้หนูก็ไปฟังเขามาอีกทีเนาะค่ะเนาะหนูไปฟังเขามาอีกทีเนาะ <laughs> ว่าเขาไม่ให้บอกอายุกันว่างั้น <laughs> เราก็ไปอ่า ไปอ่ายืนยันนั่นแหละจ้ะยืนยันบัญชีของเรา ให้ให้ เฟซบุ๊ก เขาให้ เฟซบุ๊ก เขารู้จักเนาะค่ะเนาะประมาณว่าเราสงสัยเราไม่ได้อัปเดตสักทีหรือเปล่าเนาะ เราไม่ได้อัปเดตบัญชี มีประสบการณ์แต่ความรู้อย่างอื่นก็ก็ยัง อ่ายังบอกยังสอนไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะยังบอกยังสอนไม่เนาะค่ะเนาะจะดีอยู่ ก็อยากให้ทำคลิปกินบ้างเนาะค่ะเนาะ ทำคลิปกินเข้าท่าอยู่เนาะคุณยายน้องข้าวหอมยังอยู่หรือเปล่าเนาะหรือว่าออกแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อคุณสิรินันเนาะค่ะเนาะสิรินันเนาะก็ญาติญาติกันเนาะค่ะเนาะญาติญาติกันแต่ แต่บางทีน้องสาวเขาก็มาหาเนาะค่ะเนาะน้องสาวก็มาหา ขอบคุณนะคะป้าเจี๊ยบขอบคุณเนาะตัวหนังสือมันไม่เด้งขึ้นจ้ะ มันเป็นแบบว่าค้างๆอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า สงสัยจะเป็นเพราะว่าเพื่อนมาน้อยเนาะค่ะเนาะทีนี้มันก็ขอให้น้องอำไพผ่านเร็วๆนะคะขอให้ขอให้ เฟซบุ๊ก เนาะขอให้คุณมาร์ค อ่าไอเนาะ คุณยายหลับแล้วบางวันก็ บางวันก็ไม่หลับเนาะบางวันก็เดินกลางตอนตอนกลางคืนก็เดินเนาะค่ะเนาะพี่ไม่ได้ไปหาสองวันแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้พี่ก็ยังไม่ได้ไป ไปดูคลิปเดี๋ยวพี่จะไปดูคลิปให้เจี๊ยบอยู่ลำปาง น้องอำไพทำความรู้จักกับป้าเจี๊ยบนะคะป้าเจี๊ยบก็ได้มาเนาะป้าเจี๊ยบบอกว่าป้าเจี๊ยบอยู่ลำปางจ้ะ <laughs> เจอเจอคนเหนือเหมือนกันแล้วเนาะค่ะเนาะ อ๋อทำความรู้จักกันแล้วเนาะค่ะเนาะตอบกับเพื่อน มันเป็นอะไรที่มันมันเป็นกฎ ประมาณนี้เลยจ้ะเนาะ ประมาณว่าอ่า ระบบเนาะค่ะเนาะระบบก็ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเราเนาะ คุณดุษฎีเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้องอำไพ ก็ เป็นเพื่อนที่ เป็นเพื่อนที่น่ารักเนาะค่ะเนาะเป็นเพื่อนที่น่าคุณยายน้องข้าวหอมพี่สุทินเนาะค่ะเนาะก็ยินดีต้อนรับนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ายินดีต้อนรับหมดทุกคนเลยค่ะยินดีต้อนรับเสมอเนาะค่ะเนาะปางค่ะอยู่ลำปางแต่ไปทำงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะส่วนน้องอำไพก็ไปอยู่ฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะน้องอำไพไปอยู่ฟินแลนด์เราก็มาสมัคร creator เนาะเราก็ได้มะเขือยาวเหมือนกันเนาะค่ะเนาะมะเขือยาวก็ไม่ได้จ้ะ มะเขือยาวนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะค่ะเนาะเสี่ยงกับกล้วยกล้วยมะเขือต้อนรับนะคะ เป็นยังไงดังเนาะ <laughs> โอ้ไม่ได้เห็นตั้งนานเนาะค่ะเนาะไม่ได้เห็นกันตั้งนานเลย เป็นยังไงบ้างน้องก็ได้ไปหากันเนาะจ้ะเนาะ ก็ พี่เมลเขาจะ ถ้าถ้าอยากเป็นเพื่อนกับพี่เมลเนาะก็ดูโปรไฟล์พี่สี่ปห้าเลยว่าตอนนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องวิโหขอบคุณนางเอาไว้เนาะ ก็เกงปลาย่างนะคะเกงปลาย่าง <laughs> เก็บไว้เกงเนาะค่ะเนาะเกงใส่วุ้นเส้นฉบับของเราเนาะที่มีตัวหนังสือสีฟ้านะคะไปดูอันนั้นเนาะ ตัวหนังสือสีฟ้านั่นแหละจ้ะไปดูอันนั้นแต่ถ้าเราแชร์ไปแล้วมันจะเป็นตัวหนังสือสีดำเจ๊อ๋อยก็เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ทำพอเจ๊อ๋อยพูดถูก <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะธรรมดาเนาะค่ะเนาะข้าวหอมกินเนาะตอนคุณยายน้องข้าวหอมกิน ตอนนี้ เพื่อนๆยังไม่มาใหม่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ หรือว่าออกไปหมดแล้วเนาะตอนนี้ จะฟังจะฟังกูรูเขาพูดเอา <laughs> ป้าเจี๊ยบบอกอ๋อค่ะว่างั้นใครเนาะเข้ามาใหม่ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเนาะค่ะเนาะค่อยแก้แก้ไขไปเดี๋ยวก็ได้เนาะ พี่ก็อยากให้ผ่านเนาะจะเนาะเพราะว่า เอ่อ ต้องรอนั่นแหละจ้ะเนาะต้องรอเราต้องทำคลิป โปรไฟล์สีฟ้าเนาะค่ะเนาะไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะค่ะเนาะอ่านไม่ออก เงียบเหงาเงียบเหงามีใครอยู่บ้างไหมเนาะมองเห็นแต่ดวงตาเดียวเอ้ยมองเห็นแต่เลขศูนย์เนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าแต่ที่ไหนถ้าติดแม่น้ำเนี่ยหนาวหนาว อ่าคุณวิหกน้องวิหกนี้ รู้สึกว่าจะดอกไม้โอเอเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ หนาวไหมครับที่โคราช หนาวค่ะหนาวก็หนาวอยู่เนาะค่ะเนาะไปเอาใครมานี่อันนี้คือประสบการณ์ของหนูเองนะคะ เพราะว่าหนูจะเข้าไปดูประจำเนาะค่ะเนาะทานไหนใช้ไม่ได้ก็จะเขียนบอกว่าไม่สามารถโทร ก็คงจะหนาวเนาะค่ะเนาะคงจะหนาว เพราะว่าอยู่ทางเหนือก็หนาวกว่าที่ หนาวกว่าที่อีสานเนาะค่ะเนาะน้ำตกเจโสนอ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะใช่ใช่เรียกผิด เขาอยู่อำเภอเจ๊ห่มเนาะค่ะเนาะอำเภอเจ๊ห่มจึงค่ะอ่านไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะจ๊ะเนาะขอตัวก่อนอ๋อพี่พี่ทุทินนึกว่าออกไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะแน่นอนเลยเนาะค่ะเนาะปลูกผักทุกอย่างเลยมีให้เลือกเนาะ ผักสวนครัวมีหอมมีกระเทียมมีอ่าผักชีผักกาดห่อลายน้ำ ลายน้ำที่มันติดไปในคลิปนะคะเนาะให้ตรวจดูของเรานั่นแหละจ้ะ อ่า เราจะได้ผ่านแบบพอผ่านเราก็ได้ตั้ง <laughs> อ่าอันนี้พูดตรงๆเลยเนาะถ้าก็เปิดการมองเห็นให้เราเนาะเอาเนาะ คุณดุษฎีเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้องอำไพ ก็ เป็นเพื่อนที่ เป็นเพื่อนที่น่ารักเนาะค่ะเนาะเป็นเพื่อนที่น่าก็ขอให้น้องอำไพผ่านเร็วๆนะคะขอให้ ขอให้ เฟซบุ๊ก เนาะขอให้คุณมาร์ค อ่าต้องเปลี่ยนเวลาเผื่อจะมีเพื่อนๆมาไหลมาไหลมาเนาะจ๊ะเนาะ เผื่อจะมีเพื่อนๆไหลมาไหลมาจ้า ตอนนี้เพื่อนๆออกไปหมดหรือยังเนาะเนาะเราก็ค่อยๆได้เราจะเอาบุ๊บบุ๊บบุ๊บทีเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะค่ะเนาะเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเราได้เท่าไหร่เราก็เอาไปก่อนเนาะเหมือนเราก็เหมือนเราปลูกผักดีคุณยายข้าวหอมเนาะค่ะเนาะคุณยายน้องข้าวหอม สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ คุณอะไรก็ไม่รู้ขอแต่เพื่อนๆของเราเนาะ อ่าเป็นไปไม่ได้ที่จะดูให้จบเพราะว่าต่างคนต่างรีบต่างเร่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนไหนที่เคยเป็น อ่าสองวันไลฟ์ทีเนาะสองวันไลฟ์ทีก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะจะเหินห่างเนาะค่ะเนาะสีแดงจึงผึ่งเลยขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณมากเนาะ ขอบคุณสำหรับ ดวงใจ แล้วก็พี่ทินเนาะแล้วก็ คุณชื่นกมลคุณชื่นกมลเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเนาะแล้วก็อีกหลายท่านที่รักค่ะคุณมนจ๋า เป็นเพื่อนที่น่ารักเนาะแล้วก็น้องคุณเจ๊อ๋อยด้วยเนาะเจ๊อ๋อยอยู่ อุบลราชธานีค่ะเจ๊อ๋อยเนาะแล้วคนอยู่ไกลนี่เป็นห่วงมากๆเลย คนอยู่ด้วยก็ ประมาณว่าก็เป็นเพื่อนแก้เหงานั่นเลยจ้ะเป็นเพื่อนคลายเครียดเนาะเนาะค่ะเนาะ ขนาดพี่เข้าไปหาอยู่พี่ยังจำเวลาผิดจีเนาะค่ะเนาะ โอ้แปลกดี <laughs> บรรยายได้เราก็ อ่าเราก็ทำให้มันมีคุณภาพเนาะเราให้ความรู้กับเขาเนาะให้ความรู้กับเขา ให้คุณประโยชน์กับเขาก็ให้เราเยอะเลยจ้ะ ได้รู้จักเราเยอะเลยกว้างไกลมากเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินโปรโมทเนาะพูดตรงๆเนาะค่ะเนาะสวัสดีสวัสดีน้องสุรภาด้วยนะคะพี่ลืมสวัสดีเนาะ น้องสุรภาจ๋าพี่ขอโทษนะพี่เนาะ ทีละคนสองคนนะคะเนาะ <laughs> ทีละคนสองคนแต่ก็ยังดีเนาะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจเนาะแต่บางทีเราก็ไปหาเพื่อนช้าผิดปกติทีนี้เพื่อนก็มีน้อยเนาะค่ะเนาะมีน้อยถ้าคนจะมาดูให้เราเนาะก็ถ้าเพื่อนๆมาเยอะมันจะดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋าเลยโอ้แม่ใหม่แม่ใหม่บอกแกงปลาจ้าอยู่ที่บ้านก็แกงปลาเหมือนกันค่ะแม่ใหม่ แกงปลาช่องเล็กนั่นแหละจ้ะช่องยังเล็กอยู่ เราก็ต้องประเมินได้เนาะเราประเมินได้เพราะ